สวัสดีค่ะเพื่อนๆเช้านี้จะพามาเฮ็ดแกงอ่อม แกงอ่อมไก่ว่าซั่นใส่หมัก ใส่ฟักทอง ขั้นตอนแรกเราก็เตรียมต้นหอม ต้นหอมไว้ใส่นะคะ ต้นหอมผักชีลาวจ้ะ ผักชีลาว แล้วเราก็จะมาหั่น นี่ได้บึกมะอื้อมะอื้อฟักทองไทยเราก็สิหั่น หั่นฟักทองก่อนจ้า มาสิบ่ หั่นฟักทองจ้ะ ว่าสิบ่หั่นเปลือกมันออกก็บ่ต้องเอาออกหลายเพราะมันสิบ่แซ่บจ้ะ แต่ว่าบักฟักเว้ย ฟักทองนี่มัน แข็งอีหลี ปาดนี่ต้องระวังมือเลยจ้ะนี่ โอ้ยแข็ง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 มากๆเลยค่ะ แข็งอีหลี ไป เดี๋ยวเราสิสับแล้วแล้วก็ล้างดีๆแล้วก็ ไปอ่อมเลยจ้ะบัดนี้ ได้ไก่มาตัวบักใหญ่ ไก่ตัวหนึ่งเลยค่ะใส่ไก่ตัวหนึ่ง หั่นไก่หั่นผักได้แล้วเรามาแกงกันบัดนี้จ้ะ ได้พริก พริกแกงเผ็ด หมู่เอามาฝากอยู่จากเมืองไทยจ้ะพอดีเลยจะลองแกงใส่ มันสิแซ่บบ่ ผัด นี่แกงแบบไม่ใส่กะทิ แกงแบบบ่ใส่กะทิเลยจ้ะ ใส่ไก่ลงไปเลยค่ะ มันก็สิใส่ไก่บ่ ใส่ไก่ครึ่งตัวเนาะมันหลายโพด ไก่ครึ่งตัวนี่เนาะ ผัดหอมๆกับพริกแกง หอมหอม โอ้ เดี๋ยวมันจะ หอมได้ที่หอมเลยจ้ะนี่ เราสิใส่น้ำจักหน่อยก่อนเนาะจ้ะ ผัด ใส่น้ำผัดอีกจักหน่อย โอ้ยจามไปพร้อมได้บัดที่นี่ ตำตะไคร้กับหอมแดงใส่น้ำจักหน่อยจ้ะให้มันหอม ตะไคร้พริกจักหน่อยหอมแดง ตะไคร้ตะไคร้ตะไคร้ หอมหอม อืมหอมจริงๆเลยค่ะ พริกแกงนี่หอมมาก พริกแกงนี่หอมมากเลยค่ะ พอไก่สุก ไก่สุกไก่สุกเราก็ใส่ ฟักทองเลยค่ะ ใส่ฟักทองลงไปเลย เพิ่มน้ำอีกจักหน่อยแล้วจ้ะ พอละน้ำพอเก็บกริบกรุบ ปิดฝาไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวเรา เดี๋ยวเราก็จะมาปรุงบัดทีนี้ มาปรุงแล้วจ้ะทีนี้ เปิดคักเนาะ ใส่ปลาร้าเลยค่ะ ปลาร้านัวๆ สองช้อน เอาน้ำปลาคือบ่ออก น้ำปลาบ่ น้ำปลา น้ำปลาหูหน่อยพอเนาะ ใส่ผงนัวก็รสดีจักหน่อย พริกไทยสักหน่อยนะ เผ็ดเติมกัน ใบมะกรูด หอมห่วยๆเลยจ้ะ โอ้ผักอีตูอยู่ข้างนอก เดี๋ยวไปเก็บผักอีตูมาใส่นะ ใส่น้ำลายบ่ฮะ น้ำลายขึ้นไปกัน โอ้ ใส่น้ำเยอะไป แต่ว่าหอมเป็นแต่แซ่บ เป็นแต่แซ่บเลยค่ะ เป็นแต่แซ่บ ปรุง ปรุงเสร็จแล้วเราก็จะใส่ ต้นหอมผักชีเลยจ้ะบัดนี้ เดี๋ยวไปเก็บผักอีตูกันเด้อแซ่บแล้วจ้า มาใส่ผักชีลาว ต้นหอม ใส่ย่างคักเลยค่ะ ใส่หลายๆรสผัก กินเยอะๆ นี่ผักอีตู ใส่ผักอีตูไปด้วย ไปเก็บมาจากสวนเลยจ้ะวังหัน เก็บมาจากสวนนี่ต้นหอม ลืมมาจากของมีต้นหอมอยู่สวนเลยซื้อต้นหอม ปาดใส่เลยจ้ะมัน ปาดใส่เลยค่ะ ใส่หลายๆเลยหอมแซ่บขนาด อีสานบ้านเฮานี่มันแซ่บคักเลย นี่ก็คนเป็นอันเสร็จเลยค่ะนี่ ใส่ต้นหอมผักอีตูผักชีลาว อืม แซ่บอย่างคักเลยจ้ะ ใส่พริกแกงเผ็ดนี่แซ่บอีหลีเลยจ้ะ พริกแกงเผ็ดเฮานี่ หอม ไก่เหนียวไก่เหลือง ตัวบักใหญ่เลยอะไก่เหลือง ขอบคุณมากค่ะที่รับชมรับฟังนะคะ มาเฮาก็สิไปตักใส่ถ้วยแซ่บๆ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณหลายๆจ้า เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวไปจัดใส่ถ้วยเลยค่ะ มาค่ะ พร้อมรับประทานแล้วค่ะ แกงฟักทองใส่ไก่ แกงอ่อม แซ่บๆด้วยกันเลยค่ะ